สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะชวนมาทำน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆง่ายๆเข้มข้นกันค่ะ ก็ ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชากาแฟ น้ำมะขามเปียกนะคะ คั้นแบบเข้มข้นเข้มข้นเลยค่ะ สามช้อนโต๊ะ เราก็คนให้น้ำตาลปี๊บละลายเลยนะคะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ สักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกป่นค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ต่ายใส่สองช้อนชากาแฟค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผักชีใบยาวค่ะ หนึ่งหยิบมือ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ อร่อยๆค่ะ